ดร.ชัชชาติ สิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ร่วมเปิดขบวนแห่ในงานพิธีแห่เจ้าแม่มาโจ้วจากไต้หวัน รอบเยาวราช เนื่องในโอกาสเทศกาลกินเจ ประจำปี 2565 โดยเริ่มแห่จากพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ไปจนถึงถนนสายเยาวราช โดยปีนี้ยังคงความพิเศษของการลอดเกี้ยว เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตอีกด้วยค่ะ
กรรมที่เป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ และสำคัญยิ่งสำหรับชาวพระนคร และก็ชาวเขตสัมพันธวงศ์ร่วมกันนะครับ เป็นการแห่เจ้าแม่มาโจ้ซึ่งเป็นที่สักการะบูชาของคนไต้หวันและคนไทย เชื้อสายจีนและคนไทยทั่วไปที่นับถือนะครับ เรามีในพื้นที่ของเรานะมีศาลเจ้าอยู่ประมาณ10ศาลเจ้านะครับ ส่วนสัมพันธวงศ์เนี่ยมี22ศาลเจ้านะครับ
今天非常开心哈，我们泰国南亚妈祖宫啊来到参加这个九皇盛会哈。那泰国南亚妈祖宫呢，来泰国已经有16年的历史了哈。那台湾人非常信奉妈祖，妈祖呢，台湾大大小小的妈祖庙有1047间。那每一年的妈祖圣诞之前哈，那个妈祖的绕境都会造成全台湾人哈，可能一半以上的人都会非常的注重这个新闻，然后也很轰动。那我们把这个文化带到泰国来，跟我们泰国的泰侨华侨哈一起，大家一起来这个有信奉妈祖的这个文化，然后大家也得到妈祖的保佑，可以这个得到这个病痛的解脱，然后可以得到好运，运气好，然后财源广进，阖家平安，所以这是我们主要的目的。
ศาลเจ้านำเหยามาโจ้เก็งเนี่ยเจ้าแม่มาโจ้เนี่ยเป็นองค์ที่คนไต้หวันสักการะบูชาเป็นจำนวนมากก็เลยอยากจะนำเอาวัฒนธรรมดีๆจากไต้หวันเนี่ยมาที่ประเทศไทย ซึ่งการจัดงานแต่ละครั้งเนี่ยมันจะเป็นการเพื่อความสิริมงคลแก่บ้านเมืองกับประชาชน แล้วก็เป็นการปัดเป่าทุกภัยให้กับประชาชนเองด้วย แล้วก็อยากจะหวังว่าก็คืองานในครั้งนี้เนี่ยก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็ขอให้งานวันนี้แล้วก็ลุล่วงไปได้ด้วยดี